ผูกหมาเตะกับพ่อทอ เสียงคือตกเลย
โอ้โห โอ้โห
แกแค่ออกมาร้องอยู่กลางซุปปอดที่คนหาคนน่ะ ผู้หนึ่งร้องเขากาฬสินธุ์ ผู้หนึ่งร้องไปยโส
โอ้ มันหลายจังหวัดมาพ้อกัน
หาอ่านไปก่อน
เอาบักหลานี่ไทยกาฬสินธุ์มันไม่ได้ขึ้นได้นี่
เอาบักหลามาแต่กาฬสินธุ์ มาแต่คำม่วงกันติ
แม่นมาแต่คำม่วงนี่แหละ
เออ เอามาให้ดูดู
เอามาบักหลา มา มา มา
ละอันมาตัวข้านี่มีนางชื่อว่าขุนแผน
ลำเพิ่น ลำเพิ่น ว่ามันเจ๊กเล่นงิ้วเด้
โอ้ อัวมางังอยู่เลย
โอ้ มางังงิ้ว
อัวมางังอยู่ อัวต้องลำงิ้วเซ
เลยอย่าเล่นงิ้ว อย่าเล่นงิ้ว
เป็นหยัง
มันสิไงใส่ดัง
บอกให้ลำงิ้วดิ
ลำกะไร ว่าแต่ลำให้มันจบก่อน
ลำบ่จบมึงเตรียมมาหูแตก
ห้องใส่เกาะ
ให้แพง
สั่นพูด
เร็วเลยแสงเสียใจเข้าว่าเมียบ่มีสู
แล้วแม่มาหมัก
หวังทองเอ้ย กูสิกูไอ้เพ่มังสิว่ามึงจะต้องมุง
แต่ตอนก่อน
ใส่ว่าสุดแค่มือนี้ สิว่าเจ้าสิบ่ยังเอ้ยดอก สมมุตินางไปตั้งท้องเรือ
คือบ่บอกเจ๊ก
สมมุตินางไปตั้งท้องเรือ ว่ามีนางแล้วชื่อว่าขุนแผน เลี้ยวนี่สิปักษา
มึงว่ามีชื่อไหม จะได้จะไปตั้งชื่อว่าโค้ยแขก
โอ้ ขุนแผน
ขุนแผน
เลี้ยวนี่สิปักษาหาบังเลย ว่าอีวังทองเมียของว่า มังหลีไปเป็นสู่กับบักขุนศักดิ์ อ๋อ อ๋อ <laughs> สิแง่แล้ว ที่ไหนๆ มังมาอีออกกังอยู่นี่กับบักขุนศักดิ์ นี่มันคงจะเป็นบักขุนศักดิ์อย่างแน่นอน กูเจ็บอกปากไฟไหม้ กูเจ็บใจปากฟ้าผ่า ว้าว โอ๊ย พวกสิมานี่ว่ารวยแท้ๆ ว่ารวยแน่นอน
สิว่ารวยย้อนหยัง
กูรู้ที่ไหน กูเห็นสองตัวว่างั้น
ให้ยังสองตัว
สองโตตรงๆเลยพยุ
ฮะ
28
28เห็นอยู่ใส่
ดึงขึ้นมา28
มันมาเป็นสองโอ้ยบักปอบเลยมันมาเป็นสองแปด
แม่งอ่ะ
ใครหำกูแปด
เฮ้ยเบิ่งกับเบิ่งซื่อๆกูว่าปากเลยตีเบิ่งพอกเว้ย
ปตีมันเสียงเลย ที่วันทอง หัวมึงไม่อยู่แล้วจิตใจมึงมาสั่งสัว
เดี๋ยว ฟังกูด้วยกูยังไม่ได้พูดอะไรเลย เหยียบแถวห้านี่เธอว่าเหรอ นี่มาวันทองมันแตกไม่จะอยู่นี่
พวกมันวันทองเราเป็นไผ่ค่ะ
เจ้าภาพ
ฮะ
อาหมวย
เอาหมวย
เจ้าภาพ
โอ้เสียสถาบันมาหมวยหมดเลย
มันเป็นอย่างครับ
อุ้ย เจ้าของเบิ้งกันนะอู้ยืนเอามือข้ามแอวลูก โอ้สักเลย
ไม่ยัง
ผ่านห่าง ยกมือถึงสองขางลูก อู้สาธุ
ไม่ยังอีก
อนุสาวรีย์กะลีเยาวชน บ่น่าเป็นเจ้าภาพเลยเลยอุ้ยลาวะคำเนี่ย
เข้าใจว่าผู้ดังอย่างเดียว
<laughs> หนาจะเรียกมันก็จังหน้ากากเขาขายน้ำงานกระสาดแถว ไอ้เหี้ยน้ำทางบอกกล้ามือไปเนี่ย
ถ้าแม่ให้ติ๊บ20 บาท
ขอบคุณครับแม่มักผมถือครับ
ไปซื้อแฟบซ่าในศูนย์นู่นน่ะ อุ้ย
ไม่ใจไหนมันจังสีเศร้าคุย
เฮ้ยบ่มองหน้าเจ้าของเนาะ
หน้าคนเป็นอย่าง
แล้วบ่หน้ากูว่ามันรถเบิร์ดหมดแล้ว
มันเป็นยังไง
เก่า สิกับมันหน้าเป็นหมอลำเนาะ
โอ้ยโอ้ยหน้าเพื่อนนะแม่เบิ่งจังนึงก็จังปิ่งไก่เกานี่แม่ คือจะเขาอุ่นแล้วอุ่นอีกอุ่นขายโอ้ยผู้ซื้อแล้วก็อุ่นอยู่หันไปแม่
หาท่วงหน้าท่วงหลัง
ถ่วงกันว่าไดไหม
อุ้ยหมอลำจะได้จะมาประหยัดเถอะ
ประหยัดเนี่ยเลยครับ
ใช้ถุงเท้าเทละข้าง
มันไปออกน้ำว่าได้
เป็นยัง
เว้ยออกทางหลังกันนำเลยแล้วก็พี่น้ำล่างกับถอดถุงเท้าแล้วเซ็ต มือจนจังสิยองน้ำหนองเดียว
โอ้ย
แต่ว่ามันมีวันท้องหรอกดิ
บ่
เอาว่าเป็นวันท้องหรอก
ว่า
แล้วผมเป็นคุณแผนผม
ไปยังละเพิ่น
มานั่งที่ยัดถึงตีนอีก
อันนั้นเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
ครับคณะกรรมการผู้จัดงานเขา
ที่วันท้องมันจะขึ้นมายังไหน
โอ้กระฉากต่อไปว่าท้องยังสิขึ้นมา
ฉากต่อไป
แต่ว่าเจ้ารับดีๆอีหลีว่ะ
ครับ
ฉากต่อไปออกมาจะขาเด้อ
ฉากต่อไปป่ะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผม
เบิ่งอย่างนึงก็คือซุ่มหมอลำบ่อแตกนี่เนาะ ที่ไปใส่ละหันน่ะ
ไปนั่งหาออก
ผู้ไม่มาเบิ่งต่อไป
เอามาบักลามาก้าวเนี่ยก้าวตัวฉากต่อไปเฝ้าเอาเรียงเอาเล่ามา
นี่เดี๋ยวมาพอมันห่าง มันเอาอย่างออกไหมเบิ่งอีก ว่าเนี่ยตัวมันหลอกคนแล้วมันหายโตเลย
เนี่ย
ผีนั่นแหละ
มันเป็นบ้าแต่ยี่แล้วมันจะมาหาตื่นกันมาเนี่ย
โอ้ยว่าได้ตื่นเจ้าเลยเหรอนี่
ไม่เอามัน
ผีน่ะแม่
ผีใส่
ลูกข่างเจ้า
จะเป็นยัง
อุ้ยจะได้จังกล้าว่า
ฮะ
ชื่อเจ้าละตัว
คือหาที่แต่งยังคนนึงออกจากรอ ยา
มาเอาเวลามาเอาเวลา มาอ่อยมันใช่ไหม
อยู่ใส่เลย
โอ้ย
ไอ้
ไหนเนี่ยไม่เนี่ย
เอาเอาเอา
จริงๆเจ๊จอกหลอกเนาะ อุ้ยกลัวมัน นี่บ่สปริงบ่สูงเลย
อุ้ยมันมันปิ่งมาสูง
เนี่ย
ปลาข้าวปอกปลาหลอน พ่อของมันไปจองเจ้า โอ้ยแม่งจะขอไม่ถึง
ว่าอย่างก็ว่าเลย
เฮ้ย
แม่หนาว มันนี่เอามากูยืม
มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
กูสิจามันแม่งตี มันต้องถามแต่บอกบอกมึงไง ว่าหาแม่งตี ว้าย
กูให้โอกาสมึง มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
บ่เหลมึงเป็นไผ เอามาอยู่ไหนใส่มาเลย มันคือหมอยหมาแค่นี้เป็นผม มึงเป็นไผ่
กูเป็นไผ
เออ
แล้วกูเป็นไผเอา
องค์ปริมาณ
นี่แหละองค์ปริมาณ
มันคือบอกเตะมาเลยนี่ อ่านนะ
องคุลิมาน
อมปริมาณแม่มันตีมันว่าเป็นอมปริมาณองคุลิมาน
เอาละองคุลิมาน
มันก็คือถอดออกเสียเนี่ยถอดออก
ดูนาด้วยเวอร์
เอาเป็นคือคนอยู่ตึง
ยา
เอาชุดเป็นอย่างกันเลย
ที่ขามัน
ฮะ
ที่ขามัน
ขาเขาเห็นหยัง
บอกขาได้ไหมองคุลิมานต้องขาเป็นมหาโจร
เป็นมหาโจรต้องขา
ถูกต้อง
ขาเพื่อหยังครับ
เอาชีวิต
ฮะ
เป็นอมตะ
ไอ้ชีวิตเจ้าของเป็นอมตะ
แม่
โอ้ยกว่าจะเป็นอมตะหรอกกูว่า
อะไรสักคน
กวนกันดีดี
ควร
มันบอกมันมาเล่นคือในช่องมา
ฮะ
มันมาเล่นคืออยู่ในช่อง
เออขันจังสั้นตัวรับยังไงก่อน
เรื่องปริมาณ
องค์ปริมาณขันจังสั้นรับเรื่องนี้ไปบอกมันรับเรื่องนี้เด้อ
ที่ว่า
ฮะ พ่อแม่มันไปแล้วบอกมารับก่อนน่ะ
เออเฮ้ย